ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับอ่าวันนี้มาส่งงานรอบค่ำนะครับ Toyota Revo Z Edition นะครับมาเปลี่ยนเป็นล้อ GR-SPORT นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับพร้อมด้วยยางสอง สอง ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ดนะครับยาง Dunlop นะครับ มาดู ครับเต็มซุ้มนะครับ อ่า ส่งงานรอบเย็นครับผมหากลูกค้าท่านใดครับสนใจครับลองโทรมาสอบถามได้ครับที่ร้านนรินทร์การยางนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า หกนะครับร้านนรินทร์การยางอยู่ที่ถนนเลียบคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารสาสน์คลองหลวงนะครับ อ่ะ นะครับส่งงานรอบดึกนะครับมาดู ครับขอบคุณมากครับขอบคุณลูกค้าครับที่เดิน ทางมาจาก กาญจนาภิเษกนะครับ ครับขอบคุณครับ